สวัสดีนะครับ วันนี้ทีม Admin EZYEA นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับของ Fibonacci Level นะครับ เป็น EA จากทางค่าย EZYEA นะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณ Broker เอ็กซ์ เอ็ม นะฮะ วันนี้ Broker เอ็กซ์ เอ็ม ก็แอดก็เอามา test ทดสอบนะครับว่าระบบของเราเนี่ยทดสอบโอเคไหมนะครับ วิธีการครับก็ลง EA ไปได้เลยนะครับ วิธีการมีอยู่แล้วนะฮะสิ่งที่สำคัญเราต้องกดนะครับ กดตรงนี้นะฮะแล้วก็มา True ครับ Option นะฮะ Expert นะฮะ แล้วก็กด Allow นะฮะ แล้วก็ Trade แล้วก็ Trade one click นะครับ แล้วก็กดโอเค แค่นี้แหละครับ ให้ระบบมันพร้อมทำงานก่อนหน้าจอนะครับ บน เอ็ม ที ไฟว์ นะฮะ ใช้ได้ทั้ง เอ็ม ที โฟร์ และ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ แล้วเราก็ลากไปเลยครับ ครับ เราลากลงมาแล้วก็เป็นหน้าแดชบอร์ดครับพี่ เป็นหน้าแดชบอร์ดอย่างนี้นะฮะ หมวกสีฟ้าต้องติดนะครับพี่ครับ แล้วเราเข้ามาก็มาตั้งเลยครับ อันนี้ก็เป็นจำนวน lot size นะครับ อย่าลืม เอ็ม เอ็ม port ด้วยนะฮะ ให้มันให้มันดีนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นระบบเกี่ยวกับ Signal นะครับ Signal ของ Fibo เลยที่เราเราพยายามปรับแต่งได้นะครับ ตามสัญญาณตามแท่งนะครับ โดยที่อันนี้คือ lot size ครับที่เราจะออกหมายว่าแอดออก หนึ่งจุดสอง อันนี้คือการเบิ้ลครับนะครับ แล้วเราเนี่ยครับ main นะฮะ ตัว main เนี่ยครับ main เนี่ยควรที่จะตั้งให้มันมากกว่านะครับ อย่างเช่นอ่าสามสิบ นาทีนะครับ และอันนี้ซิงเกิลนะครับ ก็คือ long นะครับ สัญญาณ long นะฮะ เราก็ตั้งไว้ ห้า นาทีนะครับ อันนี้เป็น Magic Number ครับ ตัวนะฮะ ห้าห้าห้า ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง นะฮะ แล้วตรงนี้ล่ะครับ Fibo อะครับ เลเวลตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยถ้าพี่ๆใครเล่น Fibo ก็จะรู้เลยว่า Fibo เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เป็น indicator ที่แม่นมากนะฮะ เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเอาเลเวลเท่าไหร่นะครับ สามสิบสองจุดสอง นะครับ ห้าสิบ นะครับ หรือว่าเราจะ เจ็ดสิบแปดจุดหก อย่างเงี้ยเด้งแน่ เจ็ดสิบแปดจุดหก อะครับ Telegram Token นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ที่ Gen Telegram ออกมาเพื่อเอาไว้แจ้งเตือน ระบบก็มีเท่านี้แล้วครับ แล้วเราก็กดโอเคเดี๋ยวแอดจะให้ดูวิธีการทำงานนะครับ ว่าออกยังไง เห็นไหมฮะ อันนี้เราอยู่ใน time frame ห้า นาทีนะครับ เล่น time frame ห้า นาที ก็จะปรับแต่งได้นะครับ แล้วแต่ time frame นะครับ ที่พี่ๆเลือก เห็นไหมฮะ ระบบเนี่ยก็จะออกเนี่ยคือแท่งหนึ่งที่มันอ่านก็คือมี ยี่สิบสามจุดหก สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบ นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ โดยตรงนี้เป็นหน้า dashboard ครับ ที่พี่ๆปรับแต่งเราจะมีเงิน balance เนี่ยอยู่ หมื่น หมื่นเนอะหมื่น ยู เอส ดี นะครับ มีดอดาวในการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เป็น Master Candle Master Candle ก็คือตัวนี้ครับ ถ้าเราเลือก เอ็ม สามสิบ มันบอกว่า false นะครับ แปลว่าสัญญาณมันยังไม่มา แล้วก็สัญญาณรองครับ เป็น Candle เอ็ม ห้า ก็คือ true นะครับ มันบอกว่าเป็น bullish เหมือนกัน แต่สัญญาณเนี่ยมันบอกว่า false อยู่ เอ็ม สามสิบ บอกว่า false เอ็ม ห้า บอกว่า true ไม้เนี่ยมันจะไม่ออกนะฮะ จะไม่ออก แล้วไม้เนี่ยจะออกราคาไหน Fibo หนึ่งนะครับ เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง เลเวลสาม ก็คือออก ไม้ที่หนึ่ง ก็คือจะออกไม้นี้นะครับ ไม้ที่สองที่เราตั้งค่า ห้าสิบ นะครับ ไม้ที่สามเราจะออกไม้นี้ ระบบเนี่ยจะมีการ stop loss แล้วก็มีการ take profit แล้วก็จะมีการตั้งกำไร เอส แอล หน้าไม้ให้ด้วยนะครับ พี่ๆไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ามันคือสัญญาณ Signal นะครับ ว่ามันอาจจะออกหน้า buy หน้า sell ก็จะออกตามสภาวะตลาด ทางแอดมินจะพาไปดูนะฮะ ในวิธีการทำงานของมันนะครับ ว่ามันมันจะทำงานแบบไหนนะครับ ครับพี่ๆดูสัญญาณนะฮะในการออกเห็นไหมฮะจะกันหน้าไม้ไว้เลย ถ้ามันออกสัญญาณ sell ว่ามันเป็น bearish แล้วก็ true นะมีการ take profit นะครับ ว่าทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้บวกเข้าไป สาม เหรียญ แล้วก็มีการ เอส แอล หน้าไม้ไว้ อันนี้พี่ๆไม่ต้องควบคุมเลยนะครับ มันจะออกให้เอง แค่พี่ๆเปิดคอมไว้นะครับ อันนี้มันเป็นสัญญาณ bearish เนอะตรงกันครับ มันก็เลยทุกอย่างก็เลยสัญญาณตรง มันก็เลยออกตามกฎของ Fibo ที่เราตั้งไว้ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบจุดห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ เราจะตั้งไว้ สาม ค่า เห็นไหมฮะ พอโดนเสร็จก็จะ take profit ละ เก็บกำไรเข้ากระเป๋า ครับ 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 เป็น เป็น เป็นการที่เป็นสัญญาณครับ ในการออกจากสัญญาณครับพี่ ครับ พี่ๆลองโหลดนะครับ ลองโหลดไปใช้ดูนะครับว่า EA ตัวนี้ที่เราพัฒนาก็ถือว่าใช้ดีตัวหนึ่งครับ ครับ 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 พี่ๆลองโหลดไปใช้ดูนะครับ ถ้ามีอะไรที่พี่ๆอยากได้นะครับ ปรับแต่งแล้วคิดว่ามันไม่ work หรือว่า work หรือว่าไม่ work พี่ๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ยังไงวันนี้แอดมินขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ